สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูพี่เปิ้ลจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย เราสามารถแบ่งสีได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ 1. สีจากธรรมชาติ นั่นก็คือสีที่เรามองเห็นจากธรรมชาติรอบๆตัว เช่น สีจากผักผลไม้ สีจากใบไม้ และสีจากดอกไม้ ซึ่งสีเหล่านี้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เป็นสีที่ไม่มีอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ 2. สีที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นการนำเอาสารต่างๆมาผสมกันให้เกิดเป็นสีนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น สีไม้ สีเทียน และสีทาบ้าน และสีเหล่านี้ก็จะใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น งานศิลปะหรือการทำอุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะเด็กๆ แม่สีมีทั้งหมด 3 สีนะคะ นั่นก็คือ สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง การผสมสี นั่นก็คือการนำเอาแม่สีทั้ง 3 สีมาผสมกัน เพื่อให้เกิดสีใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแม่สีผสมกันแล้วจะได้สีอะไรกันบ้าง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะได้สีเขียวนั่นเองค่ะเด็กๆ สีแดงผสมสีเหลือง จะได้สีส้มหรือสีแสด สีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะได้สีม่วง สีน้ำเงินผสมสีส้มก็จะได้สีน้ำตาล สีแดงผสมกับสีม่วง ก็จะได้สีแดงเลือดหมู สีเขียวผสมสีน้ำเงินก็จะได้สีเขียวเข้มนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูความลับของสีดำกันนะคะ ว่าเกิดขึ้นจากสีอะไรผสมกัน นั่นก็คือเป็นการผสมสีของสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวอ่อน สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียวเข้ม สีส้ม และสีม่วงค่ะเด็กๆ พอสีทั้งหมด 8 สีมาผสมรวมกัน ก็จะได้สีดำนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูสีที่เกิดจากผักผลไม้นะคะ ก็จะมีสีเขียวที่ได้มาจากใบเตย สีเหลืองที่ได้มาจากฟักทอง สีแดงที่ได้มาจากพริก สีส้มที่ได้มาจากแครอท สีน้ำเงินที่ได้มาจากองุ่น สีชมพูที่ได้มาจากแก้วมังกร สีเหลืองที่ได้มาจากขิง และสีส้มที่ได้มาจากผลของส้มนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูพี่เปิ้ลเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ขอตัวลาเด็กๆไปพร้อมกับนิทานเรื่องจุดสีกระจัดกระจาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
จุดสีกระจัดกระจาย คุณยายแก้วใจดีนำจุดสีต่างๆมากมายออกมาจากตะกร้าเก่าๆ จุดสีเปื้อนฝุ่นไม่สดใส คุณยายแก้วจึงนำจุดสีไปซัก จุดสีจะได้สะอาดนะจ๊ะ คุณยายแก้วบอกกับจุดสี จ้ายายจ๋าจุดสีสบายจริง จุดสีตอบ คุณยายแก้วนำจุดสีไปตากที่กิ่งต้นไม้ กิ่งนั้น กิ่งนี้ จนจุดสีแขวนอยู่เต็มพุ่มไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ลมพัดแรงมาก จนจุดสีปลิวกระจัดกระจายไปทั่ว คุณยายแก้วตกใจมาก วิ่งไล่ตะครุบจุดสี โอ้ จุดสี จุดสี ลมเอ๋ย อย่าพัดแรง ลมเอ๋ย อย่าพัดพาจุดสีไป คุณยายแก้วร้องขอลม แต่ลมก็พัดพาจุดสีหายไปหมด คุณยายแก้วจึงออกเดินทางตามหาจุดสี ส่งเสียงร้องเรียกหาจุดสีว่า จุดสี จุดสีอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ๆ หรืออยู่ไกลๆ อยู่ใต้ดิน หรือบนกิ่งไม้ ธารน้ำใส หรือยอดภูผา จุดสี จุดสี อยู่ที่ไหน ยายห่วงใย จึงเที่ยวตามหา หากจุดสีรู้ว่ายายมา ให้ร้องว่า จุดสีอยู่ที่นี่ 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 ยายแก้วจ๋า เสียงจุดสีมาจากทางนั้น มาจากทางนี้ ยายแก้วเดินตามเสียงจุดสีไปทางนั้น ไปทางนี้ นั่นไง จุดสีอยู่ที่นี่ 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 คุณยายแก้วใจดี จึงให้จุดสี อยู่ที่ตรงนั้นตลอดไป